สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ ที่ปรึกษางานขายโครงการฟอร์เร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย5 by Prinsiri ค่ะ วันนี้นิ้งจะพาเยี่ยมชมทาวน์โฮมไซส์พิเศษขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นทาวน์โฮมขนาดหน้ากว้าง 7.5 เมตรนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเทียบเท่าบ้านเดี่ยวถึง 170 ตารางเมตรเลยค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน และยังมีพื้นที่สีเขียวในทุกๆหลังด้วยค่ะ กับแบบบ้านพลับพลึงเลยค่ะ แต่ก่อนที่นี้จะพาเยี่ยมชมแบบบ้านแบบพลับพลึงนะคะ นี้จะขอแนะนำข้อมูลโครงการเบื้องต้นนะคะ ซึ่งโครงการ ฟอร์เร่ ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย5 by Prinsiri นะคะ จะเป็นโครงการที่มีทั้งทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ บ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นค่ะ ออกแบบภายใต้แนวคิดหลักคอนเซปต์ OxygenCommunity ค่ะ โดยเน้นให้ผู้อยู่อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติมากขึ้น ภายใต้สภาพแวดล้อมและบรรยากาศการอยู่อาศัยที่ดีค่ะและบนทำเลศักยภาพที่เชื่อมต่อระหว่างถนนพุทธมณฑลสาย 4 พุทธมณฑลสาย 5 และถนนบรมราชชนนี ถนนเพชรเกษมทำให้สามารถเลือกเส้นทางการเดินทางได้อย่างสะดวกในทุกช่วงเวลาเลยค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณนี้ยังมีตลาดดอนหวาย ศูนย์การแพทย์กาญจนา แมคโครศาลายา เซ็นทรัลศาลายา และโลตัสศาลายา และยังใกล้สถานศึกษาชั้นนำอย่างม.มหิดลศาลายาอีกด้วยค่ะโดยในส่วนของ Facility ภายในโครงการนะคะ เราให้มาจัดเต็มด้วยส่วนกลางขนาดใหญ่ โดยแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ โซนแรกจะเป็นอาคาร O2 Club 2 ชั้นนะคะ ซึ่งบริเวณชั้น 1 จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ขนาด 7.6 คูณ 23 เมตรเลยค่ะ โดยแบ่งเป็นสระเด็กและสระผู้ใหญ่มาให้ค่ะ และเมื่อขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ของอาคาร จะพบกับห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์มาให้ครบครัน เพื่อให้ลูกบ้านได้ออกกำลังกายในวันหยุดพักผ่อนด้วยค่ะ และอีกห้องหนึ่งของบริเวณชั้น 2 ของอาคารนะคะ จะมีห้อง Kids Room ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆอีกด้วยค่ะ นอกจากอาคาร O2 Club แล้วนะคะ ยังมี O2 Park สวนส่วนกลางของโครงการขนาดใหญ่กว่า 2 ไร่ ที่มาพร้อมกับพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมเพิ่มเติมในสวน อย่างบ้านต้นไม้และเทมโพลีนอีกด้วยค่ะ และสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยภายในโครงการนะคะ โครงการของเราจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โดยบริเวณทางเข้าด้านหน้าของโครงการนะคะ จะมีระบบไม้กั้นติดตั้งมาพร้อมกับระบบ Easy Pass โดยแยกระหว่าง Visitor และ Resident มาให้เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกบ้านด้วยค่ะ และสำหรับแบบบ้านพลับพลึงที่นิ้งจะพาเยี่ยมชมโครงการในวันนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมไซส์พิเศษขนาดใหญ่ที่สุดในโครงการเลยค่ะ โดยจะอยู่ติดถนนเมนกว้าง 12 เมตรเลยนะคะ และยังใกล้สวนส่วนกลางด้วยค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับแบบบ้านแบบพลับพลึงนี้นะคะ จะเป็นทาวน์โฮมที่มีหน้ากว้างกว่าปกติโดยทั่วไป ซึ่งมีหน้ากว้างถึง 7.5 เมตรเลยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยเทียบเท่าบ้านเดี่ยวถึง 170 ตารางเมตรเลยค่ะ พื้นที่ดินมาตรฐานอยู่ที่ 30 ตารางวานะคะ โดยมาพร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และมีมุมจัดสวนไว้ให้ทุกหลังเลยค่ะ โดยทางโครงการของเราได้ปูหญ้าไว้เป็นมาตรฐานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่นิ้งจะพาเข้าเยี่ยมชมภายในตัวบ้านในโครงการนะคะนิ้งจะขออธิบายในส่วนของพื้นที่จอดรถก่อนนะคะ พื้นที่จอดรถนี้นะคะ จะมีความกว้าง 5 เมตรค่ะ ความลึก 6 เมตรค่ะ โดยลูกค้าสามารถจอดรถ 2 คันได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Fortuner หรือว่ารถปิกอัพ 2 ตอนได้เลยนะคะ เนื่องจากโครงการของเรานะคะ ได้ลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเสา I22 ลงลึก 18-22 เมตรเลยค่ะ ตั้งแต่บริเวณรั้วหน้าบ้านไปจนถึงบริเวณรั้วหลังบ้านเลยนะคะทำให้หมดกังวลใจในเรื่องของบริเวณโรงรถหรือบริเวณซักล้างหลังบ้านทรุดตัวแน่นอนค่ะสำหรับการก่อสร้างภายในโครงการของเรานะคะ จะเป็นระบบ wall bearing หรือคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อในที่นั่นเองค่ะ โดยคุณสมบัติของผนังคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อในที่นี้นะคะ จะเป็นการก่อสร้างแบบไม่มีเสาไม่มีคานค่ะ ใช้ผนังเป็นตัวรองรับน้ำหนัก ซึ่งมีความหนาถึง 10 เซนติเมตรเลยนะคะทำให้ไม่มีเหลี่ยมเสาภายในบ้านค่ะ ลูกค้าสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะ คุณสมบัติของผนังคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อในที่นี้นะคะ ยังมีความหนาแน่นมากกว่าการก่อแบบอิฐมอญหรือว่าอิฐมวลเบาด้วยนะคะทำให้สามารถซับเสียงได้ดีกว่าด้วยค่ะสำหรับแบบบ้านที่นี่นะคะ จะเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ การออกแบบของเรานะคะ จะเน้นไปถึงความปลอดภัยและความสวยงามเป็นหลักค่ะ โดยบริเวณช่องหน้าต่างของแต่ละหลังนะคะ จะไม่สามารถปีนข้ามถึงกันได้ค่ะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย และลดค่าใช้จ่ายในส่วนของเหล็กดัดด้วยค่ะ และเมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายเสมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยค่ะ เนื่องจากโครงการนะคะได้ออกแบบดีไซน์ floor to ceiling สูงเป็นพิเศษอยู่ที่ 2.80 เมตรเลยค่ะทำให้ตัวบ้านดูโปร่งสบายมากขึ้นค่ะสำหรับประตูด้านหน้านะคะ จะเป็นวัสดุ powder coat สีขาวนะคะ มาพร้อมกับกระจกเขียวตัดแสง ความสูง 2 เมตร 25 เซน ความกว้าง 2 เมตรนะคะ ทนแดดทนฝนออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวบ้านมากขึ้นค่ะทำให้ภายในตัวบ้านดูโปร่งโล่งแล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ และสำหรับพื้นด้านล่างนะคะ ในตัวบ้านชั้น 1 จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 ค่ะ สีเรียบๆได้ตามแบบบ้านตัวอย่างที่นี่เลยค่ะสำหรับโซนด้านหน้าตรงนี้ที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นในมุมของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งจะมีระยะห่างประมาณ3 เมตร 10นะคะทำให้ตำแหน่งวางโซฟากับทีวี ดูได้ระยะสายตากำลังพอดีเลยค่ะ และถัดมาบริเวณนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งสามารถรองรับได้ 6-8 ที่นั่งเลยค่ะ และสำหรับพื้นที่ห้องครัวนะคะ โครงการจะแบ่งเป็นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ โดยทางโครงการได้เดินระบบท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำดีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถ built-in ชุดครัวได้ตามแบบบ้านตัวอย่างที่นี่เลยค่ะ ค่ะและสำหรับประตูออกทางหลังบ้านนะคะ จะเป็นบานอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งความสูง 2 เมตร 20 นะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อกันกระแทกได้ดีค่ะ จะมีโช้คด้านบนสำหรับรองรับไม่ให้เปิดหรือว่าปิดประตูแรงจนเกินไปด้วยค่ะ เมื่อออกมาภายนอกนะคะ จะมีระยะห่างจากตัวบ้านเนี่ยประมาณ 2 เมตร โดยทางโครงการของเราได้ลงเสาเข็มไว้ให้เท่าตัวบ้านเลยนะคะ หมดความกังวลใจในเรื่องของบริเวณซักล้างหลังบ้านทรุดตัวแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ โครงการของเรายังปูกระเบื้องขนาด 30 คูณ 30 ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกและก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ ถัดมาบริเวณนี้นะคะ ทางโครงการจะติดตั้งปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำบนดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเป็นปั๊มน้ำขนาด 200 วัตต์ค่ะ ถังเก็บน้ำบนดินขนาด 700 ลิตรค่ะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะ และด้านล่างที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นถังแซดกับถังดักไขมันค่ะ ซึ่งทางโครงการได้ทำแยกไว้ให้ เพื่อไม่ให้เกิดการอุดตันในอนาคต และส่งกลิ่นกลับเข้ามาภายในตัวบ้านเราค่ะ และด้านนี้นะคะจะเป็นห้องอเนกประสงค์ด้านล่างค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งาน จะทำเป็นห้องนอนแบบบ้านตัวอย่างที่นี่ก็ได้ค่ะ หรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ และอีกจุดเด่นหนึ่งของแบบบ้านตัวอย่างที่นี่ค่ะ คือสเปคห้องน้ำนั่นเอง สเปคห้องน้ำของที่นี่นะคะ เราเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยค่ะ โดยออกแบบลวดลายกระเบื้องเป็นลายพิเศษแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังชักโครกจะมี top หินที่สามารถใช้วางของได้ด้วยค่ะ โครงการของเราจะแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ รวมถึงใช้อุปกรณ์และสุขภัณฑ์ทั้งหมดของ American Standard ทั้งหมดเลยค่ะ และมีหน้าต่างบานกระทุ้งทางด้านหลังค่ะ ที่สามารถใช้เปิดระบายอากาศได้อีกด้วยนะคะ รวมถึงติดตั้งกระจกเงาเต็มบานให้แบบบ้านตัวอย่างที่นี่เลยค่ะ และข้อดีของห้องน้ำแบบพลับพลึงนี้นะคะ คือเราจัดวางตำแหน่งให้ใกล้กับห้องนอน เพื่อจะได้สะดวกใช้งานในเวลากลางคืนด้วยค่ะ และสำหรับโถงด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะกว้างมากๆเลย ลูกค้าสามารถ built-in ชุดวางของได้ตามแบบบ้านตัวอย่างที่นี่เลยค่ะ และอีกหนึ่ง signature ของเรานะคะ คือบริเวณโถงใต้บันไดค่ะ โครงการจะไม่ได้ทำปิดกั้นไว้ให้นะคะ เพื่อให้ทางลูกค้าได้สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการเลยค่ะ อาจจะทำเป็นมุมนั่งเล่นแบบบ้านตัวอย่างที่นี่ก็ได้ค่ะ หรือทำเป็นมุมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ และบริเวณบันไดนะคะ จะเป็นไม้ยางประสาน ซึ่งเราใช้สีให้ใกล้เคียงกับลามิเนตชั้น 2 ค่ะ เพื่อความเรียบร้อยสวยงามค่ะ เดี๋ยวลองไปดูบริเวณชั้น 2 กันค่ะ และสำหรับโถงบันไดนะคะ จะดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ เนื่องจากโครงการของเรานะคะ ได้เพิ่มบริเวณช่องแสงไว้ให้ตัวบ้านด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยได้รับแสงธรรมชาติมากขึ้นค่ะ สว่างในตอนกลางวันโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ และสำหรับชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ โดยบริเวณห้องนี้นะคะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องตัวนี้จะมีขนาดกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆ ถัดมาด้านนี้นะคะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สเปคห้องน้ำเนี่ยหรูหราไม่แพ้กับห้องน้ำชั้น 1 เลยนะคะ โดยแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีหน้าต่างบานกระทุ้งที่เปิดระบายอากาศได้เช่นกันค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทำเป็น walk-in closet ได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เช่นเดียวกับห้อง master bedroom เลยนะคะ เสมือนลูกค้าได้ห้องนอนใหญ่ถึง 2 ห้องเลยค่ะ รวมถึงสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าได้อย่างลงตัวตามแบบบ้านตัวอย่างที่นี่เลยค่ะ และสำหรับห้องสุดท้ายของบริเวณชั้น 2 นะคะ ซึ่งจะเป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดกำลังดีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถจัดวางทำเป็นห้องนอนแบบบ้านตัวอย่างที่นี่ก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ เรามีการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยบริเวณนี้ให้ค่ะ โดยสามารถทำเป็นห้องแต่งตัวเพิ่มก็ได้ค่ะ และสำหรับห้องน้ำด้านบนนะคะ เราจะมุ่งเน้นประโยชน์การใช้งานเป็นหลักค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ โดยบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมีการติดตั้งอ่างล้างหน้าไว้ให้ค่ะ พร้อมทั้งปลั๊กไฟกันน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกเวลาลูกค้าใช้งานพร้อมๆกันค่ะ ถัดมาบริเวณด้านในนะคะ จะมีเป็นประตูบานเลื่อนให้ลูกค้าด้วยนะคะ และโซนด้านในจะแยกโซนแห้งโซนเปียก รวมถึงใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยค่ะ อุปกรณ์และสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำทั้งหมดของเราจะเป็นของ American Standard ค่ะ รวมถึงมีหน้าต่างบานกระทุ้งด้านหลังค่ะ ที่สามารถเปิดระบายอากาศให้ลูกค้าได้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือแบบบ้านแบบพลับพลึงของโครงการฟอร์เร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย 5 by Prinsiri เลยค่ะ ซึ่งจะมีความพิเศษกว่าทาวน์โฮมโดยทั่วไปมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าบ้านกว้าง 7.5 เมตร พื้นที่ใช้สอยเทียบเท่าบ้านเดี่ยวถึง 170 ตารางเมตรเลยค่ะ รวมไปถึงการลงเสาเข็มเท่าตัวบ้าน ตั้งแต่บริเวณโรงจอดรถหน้าบ้าน ไปจนถึงบริเวณซักล้างหลังบ้านเลยค่ะ หมดปัญหากังวลใจในเรื่องของการทรุดตัวบริเวณโรงจอดรถหรือบริเวณซักล้างหลังบ้านแน่นอนค่ะอีกทั้งยังได้ฟังก์ชันห้องนอนขนาดใหญ่ เหมือนมีห้อง Master Bedroom ถึง 2 ห้องเลยค่ะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโครงการฟอร์เร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย 5 by Prinsiri นะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเลยค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลโครงการได้ที่เบอร์ 1753 เลยค่ะสำหรับวันนี้นิ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ